สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ศัพท์หุ้นฮาภาษาเม่า อี พี ที่สาม แล้วนะคะ ในวันนี้ต่อเนื่องจาก อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้พร้อมๆกับความฮาไปด้วยนะ สำหรับคลิปที่สามนี้ค่ะ ก็เช่น เช่นเคยนะคะ มาจากกระทู้ของคุณแจ้ห่มสี่เจ็ดแห่งห้องสินธร เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะคะ กระทู้เรื่องที่สุดของแจ้พจนานุกรมสินธรฉบับต้อนรับมือใหม่ สู้ภัยโควิด สิบเก้า นะ คุณแจ้ห่มเป็นนักลงทุนแนว วี ไอ นะคะ ถือหุ้นระยะยาว แล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะ แล้วก็นำความรู้มาให้กับนักลงทุนในห้องสมาชิกห้องสินธรเสมอๆค่ะ แล้วก็ท่านผู้นี้มักจะโพสต์กระทู้นะคะ นอกจากให้สาระแล้วยังให้ความบันเทิงนะคะ เรียกเสียงฮาจากสมาชิกได้ตลอดเลยนะคะ มาพบกับหมวดที่สามในกระทู้นะคะ ภาษาเทพ ศัพท์ที่นักวิเคราะห์ใช้บ่อย พูดภาษาไทยเดี๋ยวไม่ขลัง เมาไม่เชื่อ เห็นไหมคะ คำพูดของท่านในแต่ละประโยคนะ ก็มักจะเรียกรอยยิ้มแล้วก็บ่อยครั้งก็เรียกเสียงหัวเราะจากสมาชิกด้วยค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ divergence นะคะ แปลตรงๆคือความแตกต่างกันระหว่างสัญญาณทางเทคนิคกับราคาหุ้นนะคะ ในภาษาหุ้นคือสัญญาณกราฟการกลับตัวของราคามีสองแบบคือแบบที่หนึ่งนะคะ bullish divergence คือสัญญาณซื้อช่วงกราฟขาลงกำลังจะกลับตัวเป็นสัญญาณขาขึ้นนะคะ คือเวลากราฟเนี่ยกำลังลงอยู่นะคะ แต่ว่าสัญญาณพวก indicator ต่างๆเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้เรียกว่า bullish divergence ก็คือราคากราฟของราคาหุ้นที่กำลังลงลงจะหยุดลง แล้วก็จะกลับตัวเป็นขาขึ้นแทนนั่นเองค่ะ ต่อมาคือ bearish divergence นะคะ คือสัญญาณขายเกิดในช่วงขาขึ้นแต่กำลังจะกลับตัวลงนะคะ ในขณะที่กราฟหุ้นนะคะกำลังเป็นขาขึ้นนะคะ ก็จะมีสัญญาณ indicators indicators ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นสัญญาณให้ขายนะคะ แล้วก็สวนทางกับราคาที่กำลังขึ้น แต่สัญญาณกลับลงมา อันนี้หมายความว่าราคาที่กำลังขึ้นก็จะหยุดหยุดขึ้น แล้วก็กลับมาลงต่อไปนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำที่สองนะคะ convergence นะคะ แปลตรงตัวคือไปในทางเดียวกันระหว่างสัญญาณทางเทคนิคกับราคาหุ้นนะไปในแนวทางเดียวกันนั่นเองค่ะ ก็คือกราฟนะกำลังขึ้นนะคะ สัญญาณต่างๆก็ขึ้นด้วยนะ ถ้าขึ้นก็ขึ้นด้วยกัน แล้วก็ถ้าลงก็ลงด้วยกันนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำที่สามค่ะ acquire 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 นะ มาจากคำว่า acquisition นะคะ การได้มาการเข้าซื้อนะ นักวิเคราะห์หรือนักวิเคราะห์เนี่ยชอบใช้ทับศัพท์นะก็คือการที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยไปเข้าซื้อกิจการของบริษัทหนึ่งมานะ ควบรวมกิจการอะไรต่างๆนี้ หลายๆแห่งเราก็มักจะเจอคำว่า เอ็ม แอนด์ เอ คือ merge นะ merge and acquisition นะ merging merger หรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางทีก็ใช้คำเดียว acquisition ก็คือการได้มาหรือเข้าซื้อกิจการนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำว่า arbitrage นะคะ การซื้อสินค้าในตลาดนะที่ราคาถูก และขณะเดียวกันก็สั่งขายสินค้านั้นหรือสินค้าประเภทเดียวกันนั้นในจำนวนเดียวกันในอีกตลาดที่ราคาสูงกว่า เพื่อรับผลกำไรจากส่วนต่างของราคาในสองตลาด ซึ่งการทำ arbitrage น่าจะทำได้เฉพาะกับสินค้าที่มีการซื้อขายมากกว่าหนึ่งตลาดค่ะ คำที่ห้าค่ะ backdoor นะคะคือการเข้าซื้อกิจการของบริษัทในตลาดหุ้นโดยบริษัทหรือกลุ่มทุนนอกตลาด แล้วครอบครองบริษัทนั้นจากการถือหุ้นใหญ่ ภาษาง่ายๆในหนังผีคือการโดนผีเข้าสิงร่างนะ จริงๆแล้วก็คือในตลาดหุ้นอาจจะมีบางบริษัทนะที่อาจจะมีกิจการที่เริ่มที่จะไม่ค่อยไม่ไม่สู้ดีแล้วนะคะ ก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมองเห็นโอกาสในการเข้าไปครอบครองกิจการ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนกิจการไปเลยนะก็เข้าเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทนั้น แล้วก็เปลี่ยนธุรกิจใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้มีการซื้อขายโดยตรงจากกระดานในตลาดหุ้น แบบที่พวกเราเข้าไปซื้อกันนี่ไปติดต่อหลังบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปคำว่า conflict of interest นะคะคือผลประโยชน์ทับซ้อน ง่ายๆคือผู้บริหารใช้ข้อมูลวงใน ซื้อหรือเทขายหุ้นก่อนเปิดเผยข้อมูลนะการเมืองก็จำนำข้าว อันนี้คุณป้าเม่าไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องของการเมืองสักเท่าไหร่นะ ต่อไปคำว่า Green Shoe Option ค่ะ คือมาตรการพยุงราคาหุ้น ไอ พี โอ ในช่วงเวลาสั้นๆ ส่วนใหญ่ประมาณ หนึ่ง เดือน หุ้นจะขึ้นเครื่องหมาย เอส ที วิธีการคือจะให้บริษัทจำหน่ายหลักทรัพย์ ขายหุ้นเกินจำนวนที่กำหนด แล้วซื้อหุ้นในตลาดมาคืน ภายหลังจากหุ้นจำหน่ายแล้วนะคะ ก็เร็วๆนี้ก็จะมีหุ้น โอ อาร์ ในกลุ่มปตท.นะ ที่ถ้าเราสังเกตหุ้น โอ อาร์ ในช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ที่เพิ่งเข้าตลาดวันแรกนะคะ แล้วก็จากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ย หลังชื่อหุ้น โอ อาร์ ก็จะมีวงเล็บเครื่องหมาย เอส ที นั่นก็คือหุ้นตัวนี้ กำลังอยู่ในช่วงของการทำ Green Shoe นะคะ ก็จริงๆในคลิปล่าสุดนะคะที่ คลิปเรื่องของการซื้อขายหุ้น โอ อาร์ เป็นวันแรกนะคะบันทึก ประวัติศาสตร์ นาทีประวัติศาสตร์ในการซื้อขายหุ้น โอ อาร์ ซึ่งเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเมื่อวานนี้นะคะก็ในนั้นจะมีอธิบายเรื่องของ Green Shoe ได้ ละเอียดพร้อมตัวอย่างด้วยนะคะลอง เข้าไปติดตามดูกันได้นะคะ ต่อไปคำว่า manipulation นะคะภาษาเทพเท่ๆที่เรียกการปั่นหุ้นนะ manipulate ก็คือการ ปั่นหรือว่าเก็งกำไรในหุ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า market maker นะคะคือผู้สร้างสภาพคล่องให้หุ้น ให้มีการซื้อขายต่อเนื่อง อธิบายง่ายๆภาษาคนเที่ยวกลางคืน คือคนเชียร์แขกนั่นเองนะคะ อันนี้คุณนักลงทุนที่เป็นสุภาพบุรุษบุรุษนะ ฟังคำอธิบายก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ต่อไปคำว่า rights นะคือสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นออกใหม่ เป็นสิทธิ์ที่บริษัทผู้ออกหลักทรัพย์นะคะมอบให้แก่ผู้ซื้อหุ้นผู้ถือหุ้นของบริษัท ในการที่จะจองซื้อหุ้นสามัญโดยจะประกาศวันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ นั่นเองค่ะ คือถ้าใครซื้อหุ้นก่อนวันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ นะก็จะได้รับสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นออกใหม่ที่บริษัทกำลังจะออกนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า short sell นะคะเป็นการขาย short คือการยืมหุ้นจากบริษัทหลักทรัพย์นะมาขาย โดยผู้ยืมคาดว่าหุ้นนั้นราคาจะลง จึงยืมหุ้นมาขายก่อน แล้วซื้อหุ้นนั้นมาคืนในราคาที่ถูกกว่า ผู้ short ต้องวางเงินประกันและก็จ่ายค่าธรรมเนียม ถ้าผิดทางราคาหุ้นขึ้น ผู้ short จะเสียค่าธรรมเนียม และเสียส่วนต่าง เสียสองเด้ง คือเสียทั้งค่าธรรมเนียม แล้วก็ส่วนต่างราคานะ เรื่องของการ short sell เนี่ย เอ่อ เมื่อประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณป้าเม่าได้ทำคลิปหนึ่งเกี่ยวกับหุ้น ชื่อ เอ่อ GameStop ในอเมริกานะคะ ซึ่ง เอ่อ ทาง hedge fund นะคะมีการทำ short sell สำหรับหุ้น GameStop นะคะแล้วก็ รายย่อยนะคะก็ มาเขาเรียกว่า ใช้ศัพท์ภาษา ชาวบ้านมาสุมหัวรวมกันนะฮะร่วมร่วมด้วยช่วยกัน ซื้อหุ้นค่ะซื้อหุ้น ทยอยเก็บทยอยซื้อหุ้นในตลาดทำให้ hedge fund นะฮะขาดทุนอย่าง อย่างรุนแรงมากนะทำให้เวลาซื้อเนี่ยทุกคนช่วยกันซื้อราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นจาก สองสาม เหรียญเท่านั้นค่ะ เป็น สี่ร้อย กว่าเหรียญนะขึ้นไปหลายพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวในช่วงตั้งแต่ต้นต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะแต่ตอนนี้น่าจะ ราคาน่าจะตกลงมาเหลือไม่ไม่กี่สิบเหรียญ อาจจะกลับไปที่เดิมแล้วนะคะแต่ในช่วงนั้นค่ะ hedge fund นี่เสียหายกันเป็นแสนแสนล้านเลยนะคะสำหรับการ short sell ก็คือการ ยืมหุ้นไปขายก่อนหวังว่าราคาตกลงมาต่ำๆจะกลับไปซื้อแต่ปรากฏว่านักลงทุนรายย่อยช่วยกันซื้อช่วยช่วยกันถือยาวไม่ยอมขายทำให้ราคาขึ้นขึ้นขึ้นเป็นเป็นเท่าๆตัวหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะ เช่นเดียวกับตอนนี้ค่ะหุ้น โอ อาร์ เช่นเดียวกันนะมี นักลงทุนรายย่อยนะเข้าไปจองซื้อกันมากที่สุดเป็นประวัติการนะเป็นประวัติศาสตร์ของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มี นักลงทุนรายย่อยถือหุ้นเยอะที่สุดนะฮะในตั้งแต่ตลาดหุ้นตั้งมาเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะคะ จากข่าวที่เราได้ยินก็คือน่าจะมีรายย่อยนะฮะถือถึง ห้าแสน กว่ารายเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการปรับสมุดนะฮะแล้วก็ปรับรายชื่อผู้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็จำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยเราก็จะเห็นตัวเลขที่แท้จริงค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีรายย่อยเข้าไปถือหุ้น โอ อาร์ เท่าไหร่นะซึ่งตรงนี้นะคะที่ถ้าสมมติว่ารายย่อยนะคะร่วมด้วยช่วยกันถือหุ้นยาวๆไม่ขายเลยเนี่ยอาจจะเกิดปรากฏการณ์แบบหุ้น GameStop ได้ค่ะนะคะก็ ลองรอลุ้นกันไปค่ะ ตัวต่อไปคือ tender offer ค่ะถ้าแปลตรงตัวคือการประกวดราคาแปลเข้าใจง่ายๆคือบังคับซื้อค่ะมักจะใช้กับหุ้นที่จะออกจากตลาดโดยผู้ถือหุ้นใหญ่จะแจ้งผู้ถือหุ้นรายย่อย รายเล็กค่ะแกมบังคับว่าจะซื้อหุ้นโดยระบุราคาจำนวนหุ้นและวันสุดท้ายที่จะซื้อก่อนเอาหุ้นออกจากตลาดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า tender offer เนี่ยก็อาจจะใช้สำหรับหุ้นที่ไม่จำเป็นต้องออกจากตลาดก็ได้ค่ะ คือ เจ้าของนะคะหรือผู้ถือหุ้น เอาเป็นเจ้าของแล้วกันนะเออบริษัทอาจจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยราคาลงมาต่ำมากแล้วอยากจะซื้อคืนเพราะว่า จะได้ ช่วยพยุงราคาอะไรประมาณนั้นด้วยหรือเปล่าถ้าคุณป้าเม่าเข้าใจไม่ผิดนะก็จะทำ tender offer นะแจ้งกับรายย่อยว่าบริษัทจะซื้อหุ้นคืนที่ราคาเท่านี้เท่านั้นนะคะถ้า เราพอใจขายก็ขายไม่พอใจขายก็ถือหุ้นต่อแล้วก็ขายที่ตลาดแต่ส่วนมากเวลา เวลาเจ้าของทำ tender offer ก็มักจะเสนอราคาที่ดีกว่าราคาตลาดเล็กน้อยเพื่อจูงใจให้เราขายหุ้นให้นั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ขายผ่าน tender offer ไปขายที่ตลาดเจ้าของก็จะไม่ได้เก็บสะสมหุ้น ตามที่ต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า underwrite หรือ underwriter นะคะคือผู้ประกันการจำหน่ายหลักทรัพย์ ไอ พี โอ จากบริษัทที่จะเข้าตลาดหุ้นว่าจะขายได้หมดที่รับมาภาษาง่ายๆว่าผู้จัดจำหน่ายหรือเรียกว่ายี่ปัวนะคะรับของมาต้องขายให้หมดค่ะจริงๆแล้ว underwriter นะคะก็ อีกคำหนึ่งน่าจะหมายถึงที่ปรึกษาทางการเงิน ในช่วงที่บริษัทจะนำหุ้นจำหน่าย ไอ พี โอ ให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็ ช่วยช่วยดูแลให้คำแนะนำตั้งราคาอะไรต่างๆก็เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายอะไรประมาณนั้นด้วยค่ะ ต่อไปคำว่าค่าตัดจำหน่ายนะคะหรือ amortization นะคะคิดจากสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเช่นสิทธิการเช่า หรือลิขสิทธิ์ค่ะคำว่าค่าเสื่อมราคาหรือ depreciation นะคะคิดจากสินทรัพย์มีตัวตนเช่นพวกที่ดินอาคารอุปกรณ์ค่ะ เรามักจะเจอในงบการเงินค่ะ ต่อไปคำว่าการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ที่ คุยไปเมื่อต้นสไลด์ต้นคลิปนะนักวิเคราะห์พูดบ่อยนะ ผมรู้แต่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่ละลายในปากไม่ละลายในมือนะก็เป็น มุกของเจ้าของกระทู้ที่ เรียกเสียงหัวเราะได้นะ เอ็ม แอนด์ เอ นะย่อมาจากคำว่า mergers and acquisitions คือการควบรวมกิจการระหว่างกิจการภาษาง่ายๆก็แต่งงานหรือเป็นดองกันนั่นเองค่ะ คำต่อไป market cap ค่ะ มาจากคำว่า market capitalization นะคะคำนี้นักนักวิเคราะห์ ก็ขอเรียกตามจริงๆก็คือนักวิเคราะห์นะคะคำนี้นักวิเคราะห์พูดบ่อยมากนะมูลค่าตามราคาตลาดนะจะเท่ากับ จำนวนหุ้นทั้งหมดคูณด้วยราคาหุ้นณปัจจุบันก็คือมูลค่าตลาด หรือ market cap นั่นเองนะคะยิ่งราคาหุ้นสูงขึ้นเท่าไหร่ market cap ก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นหุ้นบางตัวโดนปั่นราคาไปไกลกำไรชิมิหมดต้องระวัง นะคะ คำต่อไป fair price นะคะก็คือราคาที่เหมาะสมตามปัจจัยพื้นฐาน แปลง่ายๆ คือราคาที่คุณจะติดดอยได้ณเวลาใดเวลาหนึ่งที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ อันนี้เป็นมุกแซวเล่นนะจริงๆก็คือราคาที่เหมาะสมยุติธรรมตามปัจจัยพื้นฐาน ส่วนจะติดดอยหรือไม่ติดดอยนี่ขึ้นอยู่กับ ผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นในโอกาสต่อๆไปนั่นเองค่ะ ถ้าผลประกอบการดีนะเราซื้อที่ fair price ราคาก็มีโอกาสเติบโตขึ้นตามผลประกอบการ แต่แน่นอนค่ะ ถ้าในช่วงที่นักวิเคราะห์นะ วิเคราะห์หุ้นตัวนั้นๆ แล้วบอกว่าราคาที่เท่านั้นเท่านี้เป็นราคา fair price เราก็ซื้อที่ราคานั้น แต่ถ้าผลประกอบการออกมาไม่ดีนะคะในระยะยาวเนี่ย มีโอกาสติดดอยก็ตามที่ เจ้าของกระทู้แซวๆกันไว้ในนี้นะคะ ต่อไปคำว่า EBITDA ค่ะ ย่อมาจากคำว่า earning before interest tax depreciation and amortization นะคะคือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา ค่าตัดจำหน่าย บริษัทที่ EBITDA มีค่าติดลบหลายๆ ปีต่อเนื่อง แสดงว่าบริษัทขาดทุนบักโกรกนะคะบริษัทแบบนี้ไม่ควรซื้อ แสดงว่างบเน่าเกินเยียวยาครับ เจ้าของกระทู้ก็ บอกไว้ตามนี้นะคะ ต่อไปคำว่า อี วี ค่ะ ย่อมาจาก Enterprise Value นะ คือมูลค่ากิจการนะคะ เท่ากับหุ้นสามัญบวกหนี้สิน ลบด้วยเงินสด แล้วก็เงินลงทุนค่ะ คำว่า valuation นะคะ คือการประเมินมูลค่าของหลักทรัพย์ที่ควรจะเป็นเพื่อเปรียบเทียบกับราคาตลาดค่ะ valuation หรือราคา ตลาดที่เหมาะสม fair price ก็ น่าจะใกล้เคียงกันค่ะ ต่อไปคำว่า overweight นะคือการลงทุนในอุตสาหกรรมที่วิเคราะห์ว่ามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่าดัชนีอ้างอิงของตลาด สรุปง่ายๆว่าลงทุนแล้วดีกว่าตลาดค่ะ คำว่า underweight underweight นะคะคือการลงทุนในอุตสาหกรรมที่วิเคราะห์ มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนน้อยกว่าดัชนีอ้างอิงของตลาด สรุปง่ายๆลงทุนแล้วแย่กว่าตลาดค่ะ ไปคำว่าการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยวิธี ดี ซี เอฟ นะคะจะพบมากในบทวิเคราะห์ คือการประเมินมูลค่าหุ้นจากความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดในอนาคตหาได้ในบทวิเคราะห์ค่ะ ต่อไปคำว่า forward พี อี นะคะคือการเอากำไรที่คาดการณ์นะคะหรือมโนค่ะ จริงๆไม่ได้มโนค่ะ เป็นการคาดการณ์แล้วก็ คำนวณคิดไปตามข้อมูลที่ได้มาจากบริษัทนะมาคำนวณค่า พี อี ล่วงหน้าค่ะ ข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ trailing พี อี นะคือการเอากำไรในอดีต สี่ ไตรมาสล่าสุดมาคำนวณค่า พี อี มักจะนิยมในกลุ่มนักลงทุนสาย วี ไอ ค่ะ ต่อไปคำว่า sell in May and go away เป็นแนวคิดของฝรั่งหรือฝรั่งนะเพื่อเอากำไรกลับบ้านแล้วค่อยมาใหม่ในปีหน้า แต่ตอนนี้หลังหลัง sell in every day and go away bye bye Thailand <laughs> ก็เป็นมุกของเจ้าของกระทู้อีกแล้วนะคะคำว่า sell in May and go away เนี่ยเรา มักจะได้ยินเสมอในช่วงที่ หลังจาก มีการจ่ายเงินปันผลแล้วในเดือนมีนาคมเมษายนค่ะ ก็เป็นคำพูดที่ไม่ไม่ใช่ใช้สำหรับเมืองไทยค่ะสำหรับทั่วโลกสำหรับนักลงทุนในหุ้นนะซึ่งเวลาเรา ซื้อแล้วก็ถือหุ้นแล้วเนี่ย ทุกๆปีนะคะก็มักจะได้เงินปันผลประจำปีเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมเมษายนถึงมีนาคมนะครับพอได้รับปันผลแล้วเนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่ก็มักจะขายหุ้นทิ้งแล้วก็รอไปจนกว่าจะ ใกล้ถึงการประกาศงบในรอบต่อไปก็จะเข้าไปซื้อใหม่ประมาณนี้ค่ะนะแต่ว่าปรากฏการณ์ Sell in May and go away เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกๆปีนะเพราะบางปีเนี่ยถึงแม้จะจ่ายเงินปันผลไปแล้วเนี่ยแต่ว่าผลประกอบการของบริษัทต่างๆที่เราถือหุ้นอยู่นะคะก็ ดูมีแนวโน้มที่ดีมีโอกาสที่จะเติบโตผลประกอบการจะดีในไตรมาสต่อไปก็จะไม่มีการขายหุ้น นะคะก็จะถือยาวรอ การประกาศเงินปันผลในรอบต่อไปนั่นเองเช่นเดียวกับคำว่า January Effect นะคะเห็นไหมคะว่าจะใช้ชื่อเดือนนะมาเป็นวลีในการ พูดนะอย่างในช่วงที่ผ่านมาเรื่องของ January Effect นะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราก็เกิดขึ้นนะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วบางครั้งเนี่ยบ่อยครั้งในช่วงของปลายปีนะเป็นช่วงที่นักลงทุนโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ย จะไม่ค่อย active ในช่วง สัปดาห์สุดท้ายของปีก็จะไม่ได้มีการซื้อขายหุ้นเหมือนกับอั้นเอาไว้นะพอถึงต้นปีปุ๊บเนี่ยก็จะมา จะมาซื้อกันมีงบถืออยู่มา ไล่ซื้อหุ้นกันอันนั้นเขาเรียกว่าเกิด January Effect นะเหมือนกับ บ้านเราเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ส่งผลให้ ดัชนีขึ้นแล้วก็ราคาหุ้นก็ rally ขึ้นกันนะก็เช่นเดียวกับวลีคำว่า sell in May and go away ซึ่งก็อาจจะไม่เกิดขึ้นในทุกๆปีแต่ปีนี้ต้องรอดูอย่างปีที่แล้วเนี่ยพอใกล้เดือน เดือนมิถุนาเดือนพฤษภาคม ในช่วงประมาณเดือนเมษายนหรือเดือนมีนาคมก็มักจะมีวลีนี้ออกมานะก็ต้องระมัดระวังว่าบางครั้งวลีต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลทางด้านจิตวิทยานะทำให้เรามีความรู้สึกคล้อยตามแล้วก็อยากจะขายหุ้นไปตามแรงเชียร์หรือว่าตามคำ คำวลีต่างๆที่นำมา ใช้มาตอกย้ำเราบ่อยๆนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนรอ คลิปที่สี่ต่อไปนะก็ขอขอบคุณคุณแจ้ห่ม สี่เจ็ดนะแห่งห้องสินธรนะคะพันทิป ดอท คอม เจ้าของกระทู้ที่สุดของแจ้พจนานุกรมสินธรฉบับต้อนรับ มือใหม่สู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ กระทู้ลงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสาม ค่ะ พบกับศัพท์หุ้นฉบับฮาภาษาเม่า อี พี ที่สี่ ได้นะคะซึ่งจะเป็นหมวดที่สี่ ภาคผนวกของห้องสินธรนะสำหรับ สมาชิก ของห้องสินธรโดยเฉพาะสมาชิกใหม่ ซึ่งถ้าได้ฟังคลิปนี้เพื่อที่จะ รู้เรื่องราวของคำศัพท์ต่างๆ วลีต่างๆที่ใช้กันบ่อยๆในกระทู้ในห้องสินธรนะจะได้อ่านกระทู้แล้วรู้เรื่องเข้าใจนะจะได้ เรียนรู้กันไปด้วยความรวดเร็วค่ะคำเตือนค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ ท่านที่ชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเม่านะก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ไลค์แชร์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะสวัสดีค่ะ